มิสแกรนด์กาญจนบุรี ชุด กัญชาจนบุรี กาญจนบุรีได้เป็นพื้นที่นำร่อง สนับสนุนบุกเบิกในการปลูกและส่งเสริมกัญชาเป็นเศรษฐกิจใหม่ ซึ่งทำรายได้ให้กับกลุ่มชุมชน และได้ถูกปลดล็อกออกจากกลุ่มพืชยาเสพติดในขณะนี้แล้วนั้น จึงหยิบยกเอากัญชา มาสื่อผ่านในรูปแบบของชุดประจำจังหวัด และชุดก็ทำจากผ้าใยกัญชา ที่เอาเส้นใยของต้นกัญชามาถักทอเป็นผ้าผืน แล้วบอกกล่าวเรื่องราว เล่าถึงประโยชน์ของกัญชาที่นำมาพัฒนาเป็นยารักษาโรคทางการแพทย์ ออกแบบและตัดเย็บโดยคัมภีร์อลังการ